กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ PP Food Story นะครับวันนี้มาที่ตลาดมีนบุรีอีกแล้วนะมาเจอร้านใหม่ป้ายแดงใหม่ถึงซิงกันเลยทีเดียวนะครับป้ายร้านก็ยังไม่มีนะครับชื่อร้านก็ยังไม่ได้ตั้งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับทางร้านขายอะไรนะบอกให้เลยว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับร้านนี้น่าสนใจแม้จะวันแรกก็ตามนะครับตามเข้าไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับผม
เลือกได้เลยนะครับชิ้นละ10 บาทจ้าเลือกได้เลยนะครับ ชิ้นละ10 บาทเลยจ้าเลือกได้เลยนะครับ
ช่วยเตือนด้วยนะ อันนี้บานอีกแล้ว
เลือกได้เลยนะครับชิ้นละ10 บาทจ้า
นะครับเปิดคลิปมานะครับทุกคน นี่เลยพ่อค้าหนุ่มแม่ค้าสาวนะครับ
เลือกได้เลยครับ
สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าเป็นทางการเลยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เปิดซิงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะวันแรก
วันแรกป้ายแดงตลาดมีนบุรีเลยใช่ไหมครับนี่นะ
เลือกได้เลยครับชิ้นละ10 บาทจ้าเลือกได้เลย
เขาเรียกอะไรครับแม่ค้า
เป็นวาฟเฟิลนมสดค่ะ
วาฟเฟิลนมสดนะที่ถามเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหน้าร้านยังไม่มีป้ายเลย
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านยังไม่มี เป็นยังไงทำไม่ทันหรือยังไงหรือคิดชื่อไม่ออก
คิดชื่อไม่ออกด้วย
เพราะปกติจะขายเป็นป๊อปคอร์นอยู่ค่ะ
ปกติขายป๊อปคอร์นอยู่
ใช่ ตัวนี้หามาเสริม
หามาเสริม
ค่ะ
อ้าวแล้วจะไม่ประจำเหรอคนดูคลิปแล้วจะหาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวจะอยู่ประจำที่ตลาดมินนี่แหละค่ะ
ตลาดมีนนะ
ใช่ จะถ้าขายตัวนี้จะเป็นวันจันทร์ พุธพฤหัสศุกร์
จันทร์พุธพฤหัสศุกร์นะต่อไปก็ประจำอยู่ตรงนี้เลยนะโอ้โหคุมผม
ใช่ค่ะ
เลือกได้เลยครับชิ้นละ10 บาทจ้าเลือกได้เลยนะครับ
อย่างดีนะครับ ก็ เป็นวาฟเฟิลนะ วาฟเฟิลอะไรวาฟเฟิลสั่งรวยได้ไหม
ได้ค่ะ ชื่อเดียวกับร้านป๊อปคอร์น
ร้านป๊อปคอร์นเลย
ป๊อปคอร์นสั่งรวย
อันนี้ก็วาฟเฟิลสั่งรวยนะ
ใช่ค่ะ
วาฟเฟิลรอรวยเลยนะ <laughs> นี่ทุกคนโอ้ร้านนี้เป็นอะไรที่สะดุดตามากเลยเรียกว่า ทุกอย่างนี่ ใหม่หมดเลยนะครับทุกคน เตานี่ก็ถอยใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มือหนึ่งหมดเลย
มือหนึ่งหมดเลยนะ หอมนะไหมคะ ไอในกระปุกนี่เราทำเองไหม
อันนี้เหรอคะทำเองค่ะตีแป้งเองใช่ค่ะ
ครับ อ๋อนี่ทำเองตีแป้งเองผสมเอง
ใช่
แต่บางสิ่งบางอย่างบางส่วนตรงนั้นเราก็ซื้อมาเนาะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ซื้อแล้วก็หั่นเองแต่แป้งตัวเนี้ยเป็น
อ๋ออันไหน
signature ของเรา
อันนี้ของเราเลย
ใช่ค่ะ
นะเป็นสูตรของทางร้านเลยนะเป็นแป้งไข่นะประมาณนั้นใช่
ใช่ ใช่ เป็นไข่แล้วก็เป็นนมสดเนยสด
ไข่นมสดเนยสดแล้วก็
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าสัดส่วนก็ตามสูตรของแม่ค้า
ใช่ ตีสดวันต่อวัน
วันต่อวันเลยเก็บไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เก็บแล้วบูด
ตัวเนี้ยจริงๆเก็บได้แต่เราจะพยายามทำให้ใหม่สด
<laughs> อ๋อตัวเนี้ย อ๋อหมดวันต่อวันนะครับวัน
ค่ะใช่ แล้วก็ตัวขนมจะเก็บได้ประมาณ3-4 วันประมาณนี้ใช่ค่ะ
3 ถึง 4 วัน นี่เรามาดูไล่เรียงกันก่อนเลยนะครับทุกคนโอ้สวยงามมากเลยนะครับ มาเริ่มจากอันนี้ก็เป็นเผือกนะครับอันนี้ข้าวโพดนะฮะมะพร้าวอ่อน
ไฟอันนั้นหมด
ลูกเกด ช็อกโกแลตชิพนะครับ
อันนี้
อันนี้แยมสตรอเบอรี่นะครับสังขยาใบเตยไส้กรอกไก่ปูอัด
แต่ไฟ
ไก่หยอง ไก่หยองอยู่ไหนอะ
ไก่ยองด้านนี้ค่ะ
อ๋อไก่หยองในกระปุกนี้ยังไม่มาใช่ไหมครับ ตอนนี้กำลังแดดยังไม่ร่มลมยังไม่ตกนะก็เพิ่งจะเริ่มขาย ส่วนตรงนี้ก็เป็นสำเร็จมา2อย่าง
ใช่ค่ะ
นะซื้อข่าวมันเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะ
แยมสตรอเบอรี่กับใบเตย
กับสังขยาใบเตย
ก็ใช้ยี่ห้อดีด้วยนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นลูกเกด นี่นะแล้วก็ไส้กรอกอันนี้ไส้กรอกไก่นะ
ไส้กรอกไก่ค่ะ
ปูอัดนะครับ
ทุกอย่างเป็นไก่หมดเลย ไม่มีหมู
น่ากินมากๆเดี๋ยวเราดูวิธีทำของทางร้านต่อได้เลยนะครับ น่ากินขนาดนี้ใครเดินผ่านอดใจไหวก็ให้รู้ไปนะครับ โอ้มัน
เลือกได้นะคะ10 บาทค่ะ
หยิบได้เลย
ได้ค่ะไส้กรอก2 ชิ้น
คือลงไปอย่างนี้นะ ชิ้นอย่างนี้พอลงไปมันก็คงรูปเหมือนเดิมนะ ไม่ยุบไม่หุดไม่หดนะ นี่นะเขาเรียกอะไรถ้าที่จะใส่เนี่ย ศัพท์เขาเรียกว่าอะไร
ตัวนี้เหรอคะ
ครับ
แป้งค่ะ แป้งวาฟเฟิลนมสด
แป้งวาฟเฟิลนมสด
ใช่
อ๋อนี่นะ
ขอบคุณครับ
เตาก็ถอยใหม่
ใช่ค่ะ <laughs> มือใหม่เลย
ดูร่องรอยยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีนั้น
ยังไม่มีรอยบุบสลาย
ยังไม่มีบุบสลายยังไม่มีอะไรเลยร่องรอยใหม่เอี่ยม
ใหม่เอี่ยม
เช้านี้ผมปิดไว้
อันนี้10 บาทเองนะครับทุกคน หอมมากหอมมาก
อืม
อื
นี่เอาขึ้นมา
มะพร้าว
อันนี้อะไรครับสีสวยจังเลยเนี่ย
อันนี้เป็นมะพร้าวค่ะ
อ๋อเป็นมะพร้าว อือหือ อ๋อมะพร้าวอยู่ทางนี้ ยังไม่ถามว่าอะไรขายดีที่สุดเพราะ
วันแรก
เพิ่งวันแรกชั่วโมงแรกด้วย
ใช่ค่ะ
ชิ้นละ10 บาทครับไม่ได้เลยครับ
ก็มากันได้นะครับ ตลาดมีนบุรีนะครับร้านนี้เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะขายวันไหนบ้างในคำอธิบายนะครับ คือไม่ได้ขายทุกวันนะขายเป็นบางวัน ถ้าผลตอบรับดีไหมคะจะมาขายทุกวันนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ไส้กรอกไปแล้วลูกเกด
อันนี้ลูกเกด โอ้ลูกเกดให้กันเป็นช้อนเลยนะเนี่ย
จะได้กินแบบเต็มอิ่ม
เป็นเล่นไปในชิ้นละ10 บาท 12 บาทยังขายได้เลยเนี่ยไหมคะ
<laughs> เน้นราคาย่อมเยาไว้ก่อน
เน้นราคาน้ำย่อมเยาวนะ สุดยอดสุดยอดนะครับ เติมอีกแล้ว
ค่ะ
เลือกได้เลยครับชิ้นละ10 บาทจ้าเลือกได้เลยนะครับ
ใช้เยอะเหมือนกันนะตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ
ทำกันใหม่ๆเลยครับชิ้นละ10 บาทจ้าเลือกได้เลยนะครับ
ผมดูแล้วครึ่งกระปุกนี่ก็จะได้ประมาณสัก4 เตา
ค่ะ ประมาณ
ถ้ากระปุกหนึ่งถ้าแม่ค้าหยอดหมดกระปุกนี่น่าจะได้สัก8 เตา8 เตาก็กี่ชิ้นล่ะ ไม่เยอะนะ
83อ๋อ30
20 กว่าชิ้น
24
24 ชิ้นทั้งหมดกระปุกเนี่ยนะ
ชิ้นละ10 บาทครับ เลือกได้เลยครับชิ้นละ10 บาทจ้า จ้าเลือกได้เลยนะครับ ไม่คิดกับจะไม่เหรอ เลือกได้เลยนะครับชิ้นละ10 บาทจ้า เลือกได้เลยนะครับชิ้นละ10 บาทจ้าเลือกได้เลยนะครับ ชิ้นละ10 บาทครับเลือกได้เลยจ้า
ใส่ข้าวโพด ข้าวโพดนี่เราต้มเลยใช่ไหมฮะ
เป็นข้าวโพดต้มค่ะแช่แข็งมา
อืม
เลือกได้เลยครับ ชิ้นละ10 บาทครับเลือกได้เลยจ้า เลือกได้เลยจ้าชิ้นละ10 บาทครับเลือกได้เลยจ้า
ลูกเกดมันจะออกคล้ำๆหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ชอบเหมือนกันนะสีสวยสวยมากเลยเหมือนขนมไข่เลย
ครับใช่
นี่นะ
ชิ้นละ10 บาทครับเลือกได้เลยจ้า
ต้องทาน้ำมันนะเป็นน้ำมันพืชใช่ไหมฮะ
น้ำมันพืชครับ
น้ำมันพืช
อย่างนี้ถ้าใครไม่กินเนื้อสัตว์ก็มีผักอย่างอื่นได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะจะมีลูกเกด
ใช่ครับ
ลูกเกด
ข้าวโพด
ข้าวโพดหรือว่าเผือกนะครับ
ใช่ค่ะหลายอย่าง
ต่างๆถ้าไม่กินเนื้อสัตว์ก็ยกเว้นปูอัดกับฮอทดอกไส้กรอกอะไรนี่นะ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรลง <laughs> แม่ค้าจำเรืองดูอะไรยุบใช่ไหม
อะไรอยู่
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ครับชิ้นละ10
อันนี้ช็อกโกแลตค่ะ
บาทครับ
ช็อกโกแลตใช่ไหม
ละลายแล้ว
โอ้อันนี้ออกเหนียวเหนียวหน่อยนะ
ใช่ค่ะมันละลายมันร้อน
ลูกค้าเลือกหยิบได้เลยครับ
วันนี้อากาศร้อน
โอ้อันนี้อากาศร้อน ลูกค้าก็เข้าแล้วนะครับทุกคน เปิดร้านวันแรกนี่ก็ เหมือนเปิดมานานแล้ว <laughs> ลูกค้าเริ่มถี่แล้วนะฮะ
เลือกได้เลยครับ
โอ้ยดูในถาดนี้สวยงามอือหือ
ชิ้นละ10 บาทจ้าเลือกได้เลยนะครับ
เลือกก่อนได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ผมก็ใส่ถุงกระดาษอย่างดีเลยนะครับ
เลือกก่อนได้นะคะ
ห้า 7
อันนี้กี่ชิ้นครับเนี่ย
7 ชิ้นครับ
7 ชิ้น70 บาท
สแกนด้านนี้ได้เลยครับ70 บาทครับ
โอ้สีแดงๆอะไร
แยมสตรอเบอรี่ค่ะอันนี้
เข้าแล้วครับ ขอบคุณครับ
อันนี้แยมสตรอเบอรี่
เลือกได้เลยครับ ลูกค้าเลือกเลยครับ
ว้าวเลยไหมคะ
เลือกได้เลยครับ เอาที่คีบให้ลูกค้าหน่อย เลยครับ
คือดูมันน่ากินมากนะทุกคนเห็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารตาก่อนแล้วนะชวนให้คนแวะจังเลยนะครับ แบบนี้ ดูด้วยตานี่นะเขาจะมีความนุ่มนะ เดี๋ยวผมลองยิบๆดูก่อนนะ โอ้โหทุกคน มันยุ่มๆนุ่มๆนะ
ได้ครับ
ช็อกอีกอัน
40 บาทครับ10 บาทเงินทอนครับ ขอบคุณนะครับ ได้เลยครับ
ไส้อะไรต่อไปครับ
ต่อไปจะทำช็อกโกแลตชิพค่ะ ตัว choc chip
ช็อกชิปนี่คนซื้อเยอะเนาะ
ใช่
ต้องขออภัยนะวันนี้อากาศร้อน
5 ชิ้นนะครับเป็น 50 บาทครับ
อากาศร้อน
อันนี้ละลายเลย
ช็อกโกแลตละลายเลย
มีไหมครับหรือหมดเท่านี้
มีแช่อยู่ข้างล่างค่ะ แบ่งแช่
อ๋อ ค่อยๆเอาขึ้นมานะ
ใช่ หนูกลัวมันละลาย
ว้าว อันนี้ทะลักเลยใส่เกินเหรอ
อันนี้ไส้ล้น แป้งล้น
ไม่ต้องเคลียร์ออกหรอกกำไรลูกค้า
<laughs>
นี่เลยจับแบบนี้เลย
เลือกได้เลยครับชิ้นละ10 บาทจ้า
เดี๋ยวอีกนิดนึง
อีกหน่อยหนึ่งนะ เคยลองหัดทำที่ไหนมาก่อนไหม
อันนี้ไม่เคย
ไม่เคยเลยครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ เพิ่งทำครั้งแรก
ชิ้นละ10 บาทครับเลือกได้เลยครับ
ทำลองทำกินเองอะค่ะ แค่หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
ค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนบ้านชิม
เพื่อนบ้านบอกว่าไปขายเลย
ใช่ค่ะ ก็เลย
อย่าอยู่ที่บ้านเลยไปขายเลย
<laughs>
นะประมาณนั้น นี่นะ เอาแล้วใครได้อันนี้นะครับ
โชคดีมากนะคะชิ้นใหญ่
โชคดีมากเลย
ชิ้นละ10 บาทครับเลือกได้เลยครับ
โอ
เลือ้กก่อนได้ค่ะ
ลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้าหยิบได้เลยครับ
อันนี้ลูกค้ากำไรนี่อัน
ชิ้นใหญ่
นี้ มันทะลักออกมาไง แม่ค้าใส่เกินเนี่ยเอาเลย <laughs> ยุลูกค้า <laughs> มีแค่3 อันนะหมดแล้ว สังขยา ลูกค้าไม่ยอมเอา
3 ชิ้นนะครับ
โอ้สตรอเบอรี่ไม่ชอบ อ่ะอันไหนมาทะลักอีกที่ไม่ใช่สตรอเบอรี่ <laughs> มือใหม่ไม่มีขาดมีแต่เกิน
ค่ะ
แต่ผมว่าอย่างเงี้ยนะ ถ้าทำอย่างเงี้ย
30 บาทครับ
เพิ่มหน่อยจะขายดีกว่า
อ๋อลูกค้าชอบใช่ไหมคะ
10 บาทเงินทอนครับขอบคุณนะครับ
ใช่ไหมลูกค้าว่าดีไหม สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ดูเหมือนอันนี้จะทะลักอีกแล้วนั่นน่ะ
นี่หน่อยนึง
นี่อันนี้หน่อยหนึ่งอันไหนทะลักไหมคะไม่ต้องเกลี่ยเอาเต็มเต็มเลย คืนกำไรให้ลูกค้า
เลือกได้เลยนะครับชิ้นละ10 บาทจ้า
10 บาท10 บาทนะวัตถุดิบสะอาดสะอาดนะครับ
10 บาท10 บาทเลยจ้าเลือกได้เลยนะครับ
ภาชนะสะอาดสะอาดมากนะครับทุกคน
ต่อไปทำไส้
ชิ้นละ 10 บาทจ้าเลือกได้เลยนะครับ
ต่อไปนะจะสองเตาจะไม่ทันไหมคะ
<laughs> คิดอยู่ค่ะว่าเดี๋ยวถ้าเกิด feedback ดีต้องไปซื้อเตาเพิ่ม
ซื้อเตาเพิ่มเลยเอ้ยเตาใบเท่าไหร่บอกได้ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นของยี่ห้อวีรสุอะค่ะมันจะแพงนิดนึงพันถ้าราคาปกติอะจะ2,500แต่ตอนนี้เขาลดอยู่เหลือไม่ถึง2,000
อืม อ๋อ อ๋อ เหลือไม่ถึง2,000ต่ออันเลยนะต่อเตา
ใช่ ใช่ค่ะ
เลือกได้เลยนะครับชิ้นละ10 บาทจ้าเลือกได้เลยนะครับ
โอ้สังขยากลิ่นหอมมันยังไงนะครับทุกคน
อันนี้น่าจะล้นอีกแล้ว
เริ่มเกินแล้วไหมคะ
เริ่มเกินแม่ค้ามือหนักแล้ว
เริ่มทะลักแล้ว ไหมคะเริ่มมือหนักแล้ว วันแรกอยากกลับบ้านไวซะงั้น
ชิ้นละ10 บาทครับเลือกได้เลยจ้าด้านนี้เลยนะครับ
นี่นะครับตลาดมีนก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนของกินของใช้มากมายเลยนะ แล้วก็แนะนำนะ ถ้าแวะร้านอื่นได้
ชิ้นละ10 บาทครับเลือกได้เลยจ้า
มาแวะร้านนี้บ้างนะครับ มือใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ เรียกว่า นี่ของทำเองนะครับ เป็นแบบนี้
ชิ้นละ10 บาทครับเลือกได้เลยจ้า
เดี๋ยวเรามาดูเตานี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกคน จะมาลุ้นว่าทะลักไหมล้นไหม โอ้อันนี้ ไม่ล้นเท่าไหร่
เลือกได้เลยครับชิ้นละ10 บาท ชิ้นละ10 บาท10 บาทจ้าเลือกได้เลย วาฟเฟิลไหมครับ
สั่งได้จ้า
อะไรนะ ชิ้นละ10 บาทครับเลือกได้เลยจ้า เลือกได้เลยนะครับชิ้นละ10 บาทจ้าเลือกได้เลยนะครับ
จะเรียกว่าตัวนี้เป็นตัวแป้งก็ได้ใช่ไหมมีแป้งไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นแป้ง
อ๋อเป็นแป้งผสมไข่อะไรพวกนี้นะ
ใช่ แป้งไข่นมสด
แป้งไข่แล้วก็นมสดนะฮะ
เลือกได้เลยนะครับชิ้นละ10 บาทจ้า
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สังขยาใบเตยค่ะ
โอ้สังขยาใบเตยใส่มาอย่างนี้เลย
เลือกได้เลยนะครับ
หยอดทับอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ ให้มันเป็นไส้ด้านใน ตัวนี้เป็นตัวแป้งด้านนอก
เลือกได้เลยนะครับชิ้นละ10 บาทจ้า
อันนี้คือไส้มะพร้าว
เตาละ3 อันนะอันนี้อะไรครับเนี่ยมะพร้าว
ไส้มะพร้าวค่ะ
โอ้โหมะพร้าวทะลักเลยนะ
มะพร้าวอ่อน
ฮะมะพร้าวอ่อนด้วย
เลือกได้เลยนะครับชิ้นละ10 บาทจ้า
โอ้น่ากินน่ากินนะครับทุกคน อันนี้เพิ่งเริ่มทำนะฮะ
เลือกได้ค่ะหยิบเองได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
ชิ้นละ10 ค่ะลูก
ชิ้นละ10 บาทจ้าเลือกได้เลย
นุ่มๆเลยนะชิ้นละ10 บาท
ร้อนๆเลยค่ะ เลือกก่อนได้นะคะ ชิ้นละ10 บาทค่ะ พี่เลือกหยิบเองได้เลยค่ะ
โอ้ย สวยงามเลยอันนี้ ลูกค้าเลือกหลายไส้เลยนะครับ
ตัวหยิบอันนี้ก็ได้ มันจะเล็กหน่อย 70แล้วนะคะ
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ ตลาดมีนบุรีนะครับ ร้านวาฟเฟิลนะครับวาฟเฟิลอะไรนะแม่ค้า
วาฟเฟิลนมสดค่ะ
วาฟเฟิลนมสด
วาฟเฟิลสั่งรวย
วาฟเฟิลสั่งรวยนะครับ ก็มาเจอกันได้ที่ตลาดมีนบุรี ย้ำๆอีกครั้งหนึ่ง วันไหนบ้างครับ
วันจันทร์พุธพฤหัสศุกร์ค่ะ
จันทร์พุธพฤหัสศุกร์นะครับ คลิปหน้ามีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะ PP Food Story นะครับ จะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยครับ
เลือกได้นะคะ
คลิปนี้กราบอนุญาตลาไปก่อนนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าครับขอบคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มะพร้าวหนึ่งลูกเกดหนึ่งนะคะ ใช้อันเล็กก็ได้ที่เขาเอากรอบๆมาให้
ย่างจ้า เลือกได้สั่งได้นะคะ